สวัสดีครับวันนี้ผม Ma Doo Gun นะครับ ก็เราจะยังคงอยู่กับ Trial ใหม่ครับ Trial วันนี้คือ Adder นะครับก็เป็นตัวสุดท้ายใน Light Mech 1 ใน 4 ตัวนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาดู Loadout กับ gameplay เนี่ยเรามาดูความเป็นมาใน BattleTech ก่อนเลยนะครับ Adder นะครับถูกพัฒนาโดย clan ตระกูล Star Adder นะครับ โดยออกแบบในช่วงการเตรียมตัวบุกรุกฝ่าย Inner Sphere นะครับ ถูกผลิตครั้งแรกในปี 3010 หรือช่วงปลายสงครามผู้สืบทอดบัลลังก์ครั้งที่ 3 นะครับ ในการออกแบบนั้น Adder ถูกออกแบบให้เป็นหุ่นยิงสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อม Adder สามารถที่จะบรรทุกอาวุธค่อนข้างไปทางหนักได้ ซึ่งสามารถสร้างความประหลาดใจให้แก่คู่ต่อสู้ได้จากระยะไกล ความน่าเกรงขามของ Adder เกิดจากการที่ Adder นั้นเป็นหุ่น Light Omnic Mech หรือเป็นหุ่น Light Mech ที่มีระบบ Hardpoint แบบ Omnic ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยน Hardpoint ให้เหมาะสมต่อความต้องการของสถานการณ์ได้ โดยรายงานจากนักรบอิสระวูฟตระกูลบอกว่า Adder สามารถที่จะเลียนแบบรูปแบบอาวุธของหุ่น Medium Mech ที่ทาง Inner Sphere ใช้ได้ซะเป็นส่วนใหญ่ Adder ลดน้ำหนักโครงสร้างโดยการใช้โลหะแบบเบา และใช้ Light Fusion Engine 210 ทำให้มีความเร็วสูงสุดที่ 97.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเกราะป้องกันแบบ Ferrofibrous ปริมาณ 6 ตัน ทั้งหมดนี้เพื่อเพิ่มความสามารถในการบรรทุกน้ำหนัก โดยสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เกือบครึ่งหนึ่งของตัวหุ่น Mech เอง หรือเกือบ 16 ตัน จากน้ำหนักตัวทั้งหมด 35 ตัน ก็นอกจากนี้นะครับ Adder ยังมี codename ที่ทาง Inner Sphere เป็นฝ่ายตั้งให้นะครับว่า Puma ซึ่งแปลว่าเสือภูเขานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู loadout นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง Adder นะครับ loadout นะครับมีอะไรบ้างก็มาดูตรงนี้ก่อน Hardpoint มีอยู่ 3 อัน มีเขาติด ERPPC มา 2 กระบอก แล้วก็ปืนไฟ 1 อัน ไฟ power รวมแล้วกับ 23.5 นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าน้อยอ่ะ ก็ปืนข้างหนึ่งมันยิงแล้วมันจะไอ ERPPC เนี่ยข้างหนึ่งมันยิงแล้วได้ heat 15 สองข้างเท่ากับ 30 ในขณะที่ 3 ได้ heat 30 นะครับ ได้ damage 20 ในขณะที่ Arctic Cheetah ที่เราเล่นกันไปคราวก่อนเนี่ย 6 กระบอกได้ damage 30 แต่ heat 18 เอง ถ้าเกิดยิงพร้อมกัน ก็เนี่ยครับ ก็จะบ่งบอกว่าหุ่นตัวนี้จะไม่ค่อยมีความต่อเนื่องในการยิงเท่าไหร่ เพราะว่าค่า heat ที่สูงมาจะทำให้เราต้องหยุดไป cool down ไประบายความร้อนอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้เล่นยากนะครับตัวนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เรามาดูว่าข้างในจริงๆแล้วมีอะไรกันบ้าง ก็มี ERPPC ข้างละ1กระบอก มี Target Com Mark 3 1 อัน มี Heatsink อีกหนึ่งตัวที่สามารถถอดออกได้ แต่ตรงนี้จะบอกว่ามี Heatsink ทั้งหมด 11 อัน ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี Heatsink อยู่ แล้วนี่ก็มี Heatsink อันหนึ่งเป็นสีเทาซึ่งถอดออกไม่ได้นะครับ ก็ฟิกมาเลยติดตัวเครื่อง เครื่องยนต์ก็เป็น XL Engine ครับ แต่จริงๆแล้ว clan จะใช้ Light Fusion Engine นะครับ ก็เครื่องยนต์ XL 210 ความเร็ว 97.2 นะครับ Armor 230 ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะดู gameplay กันดีกว่า ก็ยังอยู่กับ Adder อีกนะครับ
Reactor online.
อย่างที่บอกนะครับว่า Adder ตัวนี้เป็นหุ่นที่ต้องเล่นระวังความร้อนหนึ่งเพราะว่าใส่
Sensors online. Weapons online. All systems nominal.
ERPPC มา2 ข้างนะครับ ข้างหนึ่งก็ยิง1นัดนี่ให้ heat 15 เลยนะครับ โดยปกติแล้ว PPC หนึ่งปืน PPC แบบ standard เนี่ยหรือแบบธรรมดาเนี่ยมันจะยิงนัดหนึ่ง generate damage 10 heat 10 แต่ว่าไอ้ ERPPC เนี่ยมัน damage 10 heat 15 ถามว่ามันดีกว่ากันยังไงระยะคือไอ้ตัวที่เป็น PPC อย่างเดียวเนี่ย standard แบบธรรมดาเนี่ยระยะที่ยิงได้ดีที่สุด ถึงขอบเขตที่ดีที่สุดเนี่ยคือ500กว่า500นิดๆแต่ตัวเนี้ยไอ้ ERPPC ก็จะเพิ่มระยะมาหน่อยเป็น810ก็ทำให้ยิงได้ไกลขึ้น คือถ้าเกิดเกิน810ไปแล้วเนี่ย damage ก็จะเริ่มลดลงเพราะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่านัดหนึ่งมันให้ heat เยอะ แล้วถ้าเกิดยิงไปแล้ว damage มันลดลงเหลือไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มกับความร้อนที่เรา generate ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดยิงพร้อมกันอย่างเงี้ยโอ้45เลยนะครับตะกี้นี่เห็น ส่วน ปืนไฟ นี่ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> สำหรับผมนะมันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันใช้บังลูกตาได้คือใช้ถ้าเกิดเราไปพ่นใส่หน้าคืออย่างเงี้ยตรงที่เป็นห้องขังเนี่ยมันก็จะมืดๆมันก็จะ มีแต่ไฟเต็มไปหมดเลย เห็นแต่ไฟมองไม่เห็น แต่ว่า damage ไม่ค่อยมีหรอกครับ damage น้อย น้อยมาก เอาเป็นว่า ถ้าเกิดให้ผมอธิบายคือถ้าเกิดเปิดปืนไฟพ่นใส่ชาวบ้านเนี่ยเราจะโดน overheat ตัวเองตายห่าเราจะโดน overheat ตัวเองก่อนที่ตอนที่ฝั่งนู้นจะเป็นอะไรอะ <laughs> เราจะดับเองก่อนนะ คือมัน
Target acquired.
ผมจะเรียกว่าพึ่งพาไม่ได้เลยก็คงงั้นนะมั้งพึ่งพาไม่ได้ ก็ตัว Adder ตัวนี้ก็ ด้วยความที่มันใส่ ERPPC มาเพราะนั้นมันก็เลยถือว่า เป็นหุ่นที่ยิงแบบ sniper นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำได้หลายอย่าง คือตัวผมเองก็มีเหมือนกันตัวนี้เนี่ยตอนที่ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยผมซื้อมาติด SRM 4 กระบอก
New target acquired.
แบบบ้าพลังเลยอะ อย่างเงี้ยป้าบ ติดอีก ไอ้ตะกี้นี้ก็รู้สึก จะไม่เต็ม damage เท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับไกลดี900 800 เมตรมัน800ตะกี้นี้มันอยู่ประมาณ820ได้มั้ง
New target acquired.
นี่ยิงเลย
Warning, incoming missile.
สวยแล้วกู ลบอ๋อโดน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 โอ้ย เท่าไหร่ 7%
New target acquired.
มีเทาเลียนเอ้ยไม่โดนอีก มิสไซล์ยังมาอยู่เรื่อยๆนะครับ มันเล็งนะกู ไม่แดกเลยตะกี้นี้ ข้าง หลัง
New target acquired.
ไฟโอ้ Firestarter ปืนนี้ไม่เหมาะเลยกับการที่จะยิงกับพวกตัวไวๆเพราะว่า หนึ่งคือมันยิงยาก คือยกเว้นเป็นพวกที่ยิง sniper แม่นๆอะไรเงี้ยก็จะ เขาคงจะใช้ได้มั้ง ผมเป็นพวกยิง sniper ไม่ได้เวลายิงแล้วเครียด
New target acquired.
เอาไปเลยเต็มๆอุ้ยอีกนัดหนึ่งสิมา อย่างนี้ต้องลงไปฆ่าเลยครับ ผมเห็นแล้วว่ามันจะตายแล้วล่ะ
Target destroyed.
นี่ <laughs> นี่เข้าไปเลย
Target acquired.
เฮ้ยถึงบุ๊บจะตายแล้วเนี่ย
Target destroyed. New target acquired.
เฮ้ย Firestarter ไม่อยากไปผมไม่อยากไปลงไปสู้กับมันนะ Firestarter เราก็จะต้องใช้พวกแก๊งเข้าไป เพราะเราสู้มันไม่ได้ เราเสียเปรียบทางด้านอาวุธ แล้วก็ความไวนะคือจริง ไม่รู้ว่าตัวนั้นมันวิ่งไวไฟขนาดไหนอะ ไม่รู้มันใส่เครื่องยนต์อะไรก็
Target acquired.
ปล่อยไว้ก่อน แอโร่ เอ้ยยิงฮีโร่ดิ ตายหลบไม่ทัน เอ้ย อ้าวตายเลย
New target acquired. Heat level critical.
โอ้ยนิดเดียว
New target acquired.
เอ้ยเชียร์แล้ว
Override engage.
เชียร์แล้วเชียร์แล้วครึ่งนับครึ่งนับไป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 นี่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 เอ้ย7-4โอ้ย
Heat level critical. New target acquired. Center
เอาตายเลยโอ้น่าเสียดาย คิว2ด้วย ผมใจร้อนไปหน่อยในทีนี้เครียด งก
Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal.
ก็ยังอยู่กับ Adder อยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปทุกครั้งนะครับ ว่าหุ่นตัวนี้ไม่เป็นที่แนะนำเลยสำหรับผู้เล่นมือใหม่เพราะว่าเล่นยากมาก หนึ่งคือค่า heat มันสูงมาก เพราะหนึ่งนัดใช้ heat ต้อง10ได้ generate heat ต้อง15ยิงพร้อมกันทีเดียวนี่ ก็ 50% นะครับ 51% ได้ ก็ถ้าเกิดยิงชุดที่2นี่เครื่องนี่แทบจะดับแล้วแหละแล้วถ้าต่อนัดที่3นี่แล้วต่อนัดที่5นี่ก็คงจะดับเลยครับแน่นอน
Target acquired.
แต่ถ้าเกิดยิงทีละนัดนี่ก็ยิงได้5ครั้งนะครับ แต่ว่าด้วยความว่ามันยิงช้า ก็ทำให้ damage per sec นั้นน้อยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปืนใช้ความแม่นยำสูงนะครับ เพราะยิงเหมือน 46 คือเวลาเล่นก็จะเหมือนกับ 46 ครับ ต้องยิง ถ้าเกิดเป็นคนยิงใน sniper แม่นๆก็โอเค ตัวนี้น่าจะแนะนำให้ได้นะครับ แต่ผมไม่ใช่คนเล่น sniper ผมเล่นยิงอย่างนั้นไม่ค่อยได้ ผมก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ในส่วนตัวถ้าเกิดเป็น PPC นี่ผมจะชอบ PPC ของ Inner Sphere มากกว่า เพราะมันเป็น PPC แบบธรรมดา คือยิง damage 10 แล้วก็ได้ แล้วก็โดน แล้วก็มี heat 10 แล้วก็1ต่อ1อ่ะ มันก็โอเคหน่อย อันนี้มัน1ต่อ5 1 1 แล้วได้ damage ได้ heat 15ไอ้เจ้าไม่โดนอีกเลย ขออีกนัดหนึ่งได้ไหมจินเนอร์ ขออีกนัดหนึ่งนะ
Target destroyed.
เรียบร้อย นัดเดียวจริงๆ
Target acquired.
ไอ้ Pirate Man
Target destroyed.
Pirate Man ก็ตายแล้ว Pirate ตาย ไปแล้ว
New target acquired.
โลคัสเก็บไอ้พวกตัวเร็วๆนี้ก่อน จริงๆแล้วผมไม่หุ่นตัวนี้ไม่เหมาะกับการยิง target ที่มันวิ่งเร็วๆอย่างนี้นะเพราะมันยิงยาก แต่ว่าเราตอนนั้นเรากำลัง gank กันอยู่เราก็จะไปร่วมผสมโรงด้วยแหละ
Target destroyed.
ไม่ทันว่ะ เอาตอนนี้ก็ การผสมโรงจบลงแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่า
New target acquired.
light mech เราจะไป gank ที่ไหนนะครับ โอ้ยแอตลาสหนีก่อนเร็วนี่ เสร็จแล้ว มันไปยิงตัวอื่นแล้วมันไปยิงตัวอื่นแล้วไป gank มันไป gank มัน gank มัน gank มัน มองไม่เห็นเอาเฮ้ยมันไม่ได้มันโดดลงมานี่หว่าเอาแล้วมึงเสร็จหามุมยิงหามุมนี่นะ นี่นะ นี่นะเอาเลย
Heat level critical.
โอ้ย
Center torso.
โอ้ยโดนตุยหลังตายโอ้ Adder กลับมาต่อ
Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal.
ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าตัวนี้นะครับใช้ ERPPC นะครับ นัดหนึ่งก็ HEAT 15 นะครับ 2 นัดก็ 30 เพราะฉะนั้นเวลายิงทีนี่ 51% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นต้องยิงทีละลูกแล้วเวลายิงต้องคอยใจเย็นๆก็นับได้เลยครับ ถ้าเกิดยิงครบ4นัดเมื่อไหร่นี่ก็วิ่งไป cooldown ตัวเองได้เลย ทดสอบ 2 3 4
Heat level critical.
ได้อีกลูกไหม 5 ถ้ายิงทีละนัดได้5ลูก อันดับแรกต้องวิ่งไปรวมกลุ่มก่อน แล้วหนุน support ระยะไกลด้วยสิ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นที่สูงอยู่ตรงนี้นี่เอง ขึ้นเลย เร็วก็ออเลียน ออเลียน แป๊บ คือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของไอ้ตัวนี้ก็คือมันเป็นหุ่นต่ำๆ มันเป็นหุ่นแบบเตี้ย แต่ข้อที่ไม่ดีคือแขนมันก็วางอยู่เตี้ยๆเหมือนกัน เอ้าชิบหายแล้ว อุ้ยเกือบโดน โดนไหมเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน มา air strike ลงพอดีเลย อะไรวะ ได้ยินเสียงมันหุ่นโดนชน เรายังไม่เห็นการเคลื่อนไหวนะครับ
Target acquired.
คือยังไม่เห็นเด็กเข้ามาในจอเราเนี่ย
New target acquired.
แต่ถ้าลบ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  จะมีขึ้นมาไหม จะมีขึ้นมาไหม เอ๊ะ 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 อ้อยโดน พังพลาดไปอันนึง ที่เราโดนแฮชแบ็กแอบยิง เดี๋ยวมันต้องกลับออกมา แน่นอน โดน ไม่โดน หลบไม่ทัน คุ้มไหมเนี่ย 4% จะเป็นการยิงแบบไม่ lock on ด้วยไม่รู้ damage จะเต็มหรือเปล่า ตอนนี้มันเล็งเราอยู่แล้วแหละเราก็จะ ไม่โผล่ไปด้านนั้นแล้วไว้ด้านนึงแทน ตอนนี้เพื่อนเราย้ายที่หมดแล้วเราก็จะหนีแล้วล่ะ ผมไม่อยู่แล้ว ไปแล้วกูไปแล้ว ขึ้นก่อน กูหันมายิงมันนะ เอ้ย ติดอีก ไปแล้ว นี่ ยิงไม่โดนด้วย คือมันเป็นปืนที่ต้องใช้ความแม่นยำในการยิงของคนสูงนะครับผมก็ไม่ถนัด ยิงไม่โดนอีกแล้ว แต่ฮัชแบ็กตัวนั้นนะอยู่ในที่ที่อันตรายมากเลยอยู่บนเดซโซนอีกแล้ว รู้สึกว่ามันหลุดไปทีแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่ แล้วมันก็เล่นไดวูฟด้วยไดวูฟ โอ้ยแรงนาไปหน่อย นี่ แขนขวามันยิงได้แค่ทีเดียวข้างอย่างเดียว มันยิงติด ยิง UAV ทิ้งก่อนดีกว่ายิงกันใหญ่เลย นั่นแหละนั่นอย่างนี้
New target acquired.
ยิงต่อไปนะครับยิงต่อไป
Heat level critical.
โอ้ยยิงพลาดเลย
Target destroyed. New target acquired.
คือ damage เราก็ไม่ได้สูงมากนะครับแค่20อะ แล้วปุ๊บตรงนั้นไม่มีใครไปซ้ำเหรอ มารูเด อร์
New target acquired.
เชียร์มัน ติดหินสะพานหินมันโผล่มาด้านนี้เปล่าวะ มาไหมมาไหม ไม่มากลับ
New target acquired.
อยู่นั่นไง ยิงมันยิงมันเอ้ยไม่ มา
New target acquired.
ยิงไม่โดน ฮัสแบ็กฮัสแบ็ก
Target destroyed.
เอาล่วงเลย โดดขึ้นมาทำไม
Heat level critical.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะมาอีกทีนึงสิมาอีกทีนึงสิ
Target destroyed.
โอ้ถ้ามาอีกทีนึงเดี๋ยวยิงแบบฮัสแบ็กเลย โอ้ยเกลียนเลยกู
Target acquired.
โอ้หมดช็อตตะกี้นี้สวยมาก
Target destroyed.
แม่ได้กี่คะแนนเนี่ย damage ได้เท่าไหร่200แต่มีช็อตสวยก็โอเคเลย